สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับ ช่องพังทองเงินครับ วันนี้จะพาทองเงิน มา เดินเล่นครับ ตอนเช้าครับ พามาเดินเล่นตอนเช้าเช้า พามาดูต้นไม้ วันนี้รู้สึกจะคันครับ อยู่กับต้นยางครับวันนี้ เอาเลยถูไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังทองเงินด้วยนะครับ ดูด้วย ไปไหนอีก ถอยถอยถอย ไปไหนอีกครับ เลยละอย่าลืม บ้านนี้แล้วนี่บ้านล้าง เฮ้ยทำเงินถอย ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ต้นยางนะครับ ต้นยาง กินมากก็ไม่ดีครับต้นยาง ถอยเงินถอยถอย มามาถอยมามามา มา มา มามามาทางเงินมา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  มาเลยมามามา มา ถอยมามา มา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  มามาทางเงินมา ฮ่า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  นี่เร็ว ทางเงินเร็ว เขาจะไปไหนครับ ดู ถอยถอยถอยแล้วมาถอยถอยถอยมามา มาแล้ว มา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 ปะปะ มานี่มา มาเร็วมา มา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  มา มามา ต้นยางยังอ่อนอยู่ครับกินไม่ค่อยเลย มามาทองเงินมารับมามาเร็ว เดินเชยืนโชว์หุ่นอยู่ครับ ทองเงินบอกว่าแม่ เอฟ ซี ครับหุ่นทองเงินสวยไหมครับ อ่า โชว์หุ่น กิน อันไหนกินได้ก็กิน ช่วงนี้อากาศร้อนครับฝนไม่ตกครับหญ้าไม่ค่อยขึ้น แห้งแล้งครับ สังเกตดูได้ครับเป็นแบบนี้ครับ ครับ เฮ้ยจีน่า มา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  แล้วมา ทองเงินทองเงินถอย มาแล้วมา มา มา จะเข้าไปไหนครับ ข้างในเขาไม่ให้เข้า อย่าทองเงินอย่าเข้าไปเขาไม่ให้เข้าข้างใน ถอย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  ถอย มาเร็ว ถอยกลับขึ้นมาเร็ว ถอยเสียไหม ดูดูครับ จะเข้าไปอย่างเดียวครับ กินก็ไม่กินครับ มามานี่มานี่มาที่หน้าถึง มา หันตูดให้ก็ นั่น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  ต้นยางเขาต้นเงินต้นยางเขา นี่ครับ มายืนโชว์หุ่นอยู่ตรงนี้ ไหนกินได้ก็กินครับ เฮ้ย รู้สึกจะมั่วแล้วมั่วแล้ว เดินไปทั่วแล้ว จะลื้อ บ้านล้างนะ เฮียไหม มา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 ตัวมา ถูไป ชอบถูครับทองเงิน มีบรรยากาศตอนเช้าครับเช้าเช้าลมแรงมากครับ สังเกตดูได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังทองเงินด้วยนะครับ ช่วงนี้ตกงานครับผม งานก็ไม่มี แขกก็ไม่มีครับ ปะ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  ปะ ปะเลย สำหรับคลิปวันนี้ครับขอจบแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ